เจริญพร แด่บรรดาญาติโยม ทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกัน ทอดผ้าป่าทองคำในวันนี้ ซึ่งการทอดผ้าป่าทองคำในวันนี้ก็มี คุณโยมแม่เหี่ยมแซ่อึ้ง คุณโยม เชียงปักและคุณโยม เพ็ญเดือนแซ่อึ้ง แล้วก็ คุณเอมอ่อนจินดาธนวัฒน์ และคุณแม่ สายทองสุภะ ได้ เป็นประธานในการ ดำเนินงานทอดผ้าป่า และก็มีญาติโยม หลายท่าน ที่ได้นำ ทองคำ กับเงินมาถวายไว้กับ พระอาจารย์ซึ่งไม่ได้เอามา รวมยอดไว้ที่นี่ ฉะนั้นซึ่งการจัดผ้าป่า ทองคำในวันนี้ก็เพื่อ ที่จะได้รวบรวมทองคำนั้น มาสร้างยอดฉัตร ของพระมหาเจดีย์ ของเรา ซึ่งการยอดฉัตรนั้นสร้างยอดฉัตรนั้น ถือว่าเราได้สร้างบุญ ที่สูงสุดของมหาเจดีย์ คำว่าฉัตรนั้นก็เท่าตามสามัญชนนั้น ท่านหมายถึงร่ม ที่ให้ร่มเงาร่มเย็น แต่ถ้าเป็น พระราชามหากษัตริย์เขาก็เรียกว่า เศวตฉัตร หรือว่าเครื่องสูง เป็นเครื่องสูงสำหรับ เฉลิม พระเกียรติ ของผู้ที่คนควรได้ รับเกียรติ ก็เรียกว่าเศวตฉัตร ซึ่งการ สร้างฉัตรนั้น ก็ถือว่าเป็น บุญที่ สูงส่ง เพราะเราได้เอา ฉัตรทองคำ หรือว่าเอาทองคำบริสุทธิ์นั้น มาเป็นพุทธบูชา ไว้ที่ ยอดมหาเจดีย์ ซึ่งงานส่งของการสร้าง ยอดฉัตรนั้น ท่านแสดงว่าทำให้เรานั้น เกิดใน ตระกูลสูง หรือว่าเป็นการยก ฐานะตำแหน่ง หน้าที่การงานของเราให้สูงขึ้น ทำให้ชาติตระกูลของเรา สูงขึ้น ทำให้ฐานะของเรา สูงขึ้น เพราะการ สร้างยอดฉัตรเป็นพุทธบูชา ไว้สูงส่ง คือยอดมหาเจดีย์ ซึ่งแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็ยัง ทรงเคยถวาย ฉัตรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าไว้ แล้วก็มีอานิสงส์ ได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพระภัททิยเถระ ซึ่งท่านเป็นเลิศในการเกิดในตระกูลสูง ท่านว่าในอดีตชาตินั้น ได้สร้างอาสนะหรือว่าสร้าง ฉัตรไว้เป็น พุทธบูชา คือถวาย แด่พระพุทธเจ้าแล้ว พระสงฆ์ทั้งหลายเป็นพุทธบูชา อานิสงส์นั้นส่งผลให้ท่าน ได้มาบรรลุเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบัน และท่านได้ รับยกย่อง ให้เป็นพระอรหันต์ผู้เลิศในการเกิด ในตระกูลสูง ซึ่งท่านก็เกิดในตระกูล ศากยวงศ์คือตระกูลเดียวกับ พระพุทธเจ้า แต่ทำไมกษัตริย์องค์อื่น <coughs> เช่นพระอานนท์ หรือองค์อื่นที่บวชพร้อมท่านนั้น จึงไม่ได้เป็นเลิศในการ เกิดในตระกูลสูง อันนี้ก็เพราะเหตุว่าการที่ท่านได้ถวายฉัตรหรือว่าถวายอาสนะใน พระพุทธเจ้าในพระสงฆ์แล้ว ท่านได้เกิดในตระกูลสูงเป็นพระมหากษัตริย์ ถึง500ชาติติดต่อกัน คือไม่ได้ไปเกิดในตระกูลที่ต่ำกว่าพระราชามหากษัตริย์ แต่คนอื่นๆนั้น ทั่วๆไปนั้น คติไม่แน่นอน คือเกิดในตระกูลสูงบ้าง ตระกูลต่ำบ้าง แต่พระภัททิยเถระนี้ ท่านเกิดอยู่ในตระกูลกษัตริย์ถึง500ชาติด้วยกันติดต่อกัน โดยที่ไม่ไปเกิดใน ตระกูลอื่น ฉะนั้นท่านจึงได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นเลิศ ในพระอัครสาวกผู้เป็นเลิศใน การเกิดใน ตระกูลสูง อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ จากการ ถวายยอดฉัตรเป็น พุทธบูชา หรือว่าในปิลินทวัชชะเถระนั้น ท่านก็ได้ แสดงไว้ว่าเมื่อท่านได้ ถวายยอดฉัตร กับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ผู้ประเสริฐแล้ว อานิสงส์แปดประการได้บังเกิดขึ้น สมควรแก่กรรมของเรา คือเราได้เกิดมา เป็น ผู้ไม่รู้สึกหนาวไม่รู้สึกร้อน ไม่รู้สึกหนาว เป็นผู้ปราศจากธุลี ธุลีในที่นี้หมายถึงกิเลสอาสวะกิเลส หรือว่าเป็นผู้ที่ไม่มีอันตราย ไม่มีจันไร เป็นผู้เกิดในตระกูลสูง เป็นที่ อันมหาชน ให้ความเคารพนับถือทุกเมื่อ และเป็นผู้ที่มีผิวพรรณ ละเอียดอ่อน เป็นผู้ที่มีใจกว้างขวาง เบิกบาน คือใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง หรือว่าเป็นผู้ที่มีใจ สงบเยือกเย็น ในเวลาที่ท่านไปเกิดใน ภพภูมิต่างๆนั้น ฉัตร คือได้มีฉัตร เป็นแสนๆคัน อยู่ในศีรษะของท่าน จนกระทั่งชาติสุดท้าย ได้มา บรรลุเป็นพระอรหันต์ ผู้เป็นเลิศ เป็นที่รักของ เทวดาทั้งหลาย คือทำให้ ท่านเกิดในภพใดชาติใดนี้ก็มีฉัตรที่ประดับด้วย เครื่องประดับอลังการอยู่ที่ศีรษะของท่าน ทุกเมื่อ อันนี้ท่านได้แสดงไว้ในเถรคาถา คือท่านได้ แสดงว่าเราได้มาในสำนักพระพุทธเจ้านั้น เป็นได้มาดีแล้วหนอ เพราะเราได้บรรลุวิชาสาม ตามลำดับ พระพุทธศาสนา เราได้ทำกิจในพระพุทธศาสนาเสร็จแล้ว เป็นผู้หมดอาสวะ เป็นผู้ไม่มีกิเลสเป็นผู้ตัดภพตัดชาติได้แล้ว ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด อภิญญาหก เราได้ทำให้แจ้งแล้ว การได้มาในพระพุทธศาสนาของเรา เป็นการมาดีหนอ เราได้ทำกิจในพระพุทธศาสนา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราได้บรรลุพระนิพพาน อันที่เป็นที่ สงบสุขอย่างยิ่ง อันนี้เป็นเถระคาถา ที่พระปิลินทวัชชเถระ ซึ่งเป็นเลิศใน เป็นที่ผู้เป็นที่รักของ เทวดาทั้งหลายท่านได้ แสดงไว้ในเถระคาถาด้วยการ ถวายร่มฉัตร <coughs> แด่พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ นั้นอานิสงส์ของการถวายฉัตร ก็ถือว่ามีอานิสงส์สูงส่ง เช่นพระภัททิยะก็ทำให้ ท่านเกิดในตระกูล พระมหากษัตริย์นี่ถึง500ชาติ ติดต่อกัน หรือว่าพระปิลินทวัชชะหรือพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์องค์อื่นก็เช่นเดียวกัน ท่านต้องทั้งบุญสร้างบารมีมา ด้วยการสร้างฉัตรสร้าง อาสนะเป็น พุทธบูชาทั้งสิ้น ฉะนั้นด้วยการที่พวกเราได้รวบรวมปัจจัย หรือว่าได้รวบรวมทองคำมาเนี่ย มาสร้างซึ่งเป็นยอดฉัตรของมหาเจดีย์ ถือว่าเป็นที่สูงส่งของ พระมหาเจดีย์ เป็นยอดอันเป็นมงคล สูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเป็นยอดฉัตรที่มี ทองคำบริสุทธิ์ เป็นเครื่องประดับ อันก็นับว่า อานิสงส์สูงส่ง ที่เราได้ ถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งถวายเป็นพุทธบูชาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ประเสริฐสุดกว่า เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เรียกว่าในสามโลกนี้ ไม่มีใครจะเท่าเทียม พระพุทธเจ้า ในเรื่องของศีลสมาธิ และปัญญา คือในสามโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดามารพรหม ไม่มีใครที่จะ บริสุทธิ์ หรือว่าเป็นผู้ที่ มีศีลมีสมาธิมีปัญญา มากกว่าพระพุทธเจ้า เหมือนในโลกนี้ เราจะเห็นว่าดวงดาวมีมากมายดวงดาวดวงเดือนดวงไฟมีมากมาย แต่แสงสว่างของดวงดาวดวงจันทร์เหล่านั้น ก็ไม่เทียบเท่ากับแสงสว่างของดวงอาทิตย์ แสงสว่างของดวงอาทิตย์เป็นเลิศกว่าแสงสว่างทั้งหลาย ดวงดาวจะเป็นหลายๆล้านดวงก็ตาม เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ย ดวงดาวเหล่านั้นก็อับแสงลง หรือว่าดวงจันทร์ก็อับแสงลง เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดามารพรหม ในสามโลกนี้ ไม่มีใครจะเสมอเหมือนเทียบเท่ากับ พระพุทธเจ้า เป็นเสมอกับ ดวงอาทิตย์ และพระพุทธเจ้าเนี่ยจะบังมาเกิด ในโลกนี้ เป็นการบางครั้งเท่านั้น อาจจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นมาตรัสรู้ครั้งหนึ่ง มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ที่ว่าในโลกนี้จะมีคนเท่าไหร่นะ <coughs> คนเป็นร้อยๆพันๆหมื่นๆแสนๆล้านๆคน แต่บุคคลเหล่านั้น ก็ยังเป็นผู้ที่มี ถูกราคะถูกโทสะถูกโมหะ เบียดเบียนจิตใจด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม ก็ล้วนแต่ถูกกิเลสเหล่านี้เบียดเบียนจิตใจ ทำให้ต้อง ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดไปในภพภูมิต่างๆฉะนั้น ล้วนแต่สัตว์ในสามโลกนี้ก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่ ยังมีกิเลสอยู่ทั้งนั้น แต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ที่บังเกิดขึ้นในท่ามกลาง สัตว์โลกที่ร้อนรนทุรนทุรายด้วยกองทุกข์กองเพลิงกองกิเลสนี้ มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นที่ตรัสรู้ขึ้นเป็น องค์แรกในโลกนี้ เป็นผู้ที่สิ้นจากราคะ โทสะโมหะ เป็นผู้ตรัสรู้ก่อนใครในโลกนี้ นั้นเป็นจึงเป็นหนึ่งเดียว นั้นสัตว์โลกนี้มีกี่ล้านโกฏที่แสนโกฏทั้งมนุษย์เทวดาสัตว์เดรัจฉานเทวดามารพรหม มีกี่ล้านล้านโกฏ สัตว์เหล่านั้นก็ยังถูกกิเลส เบียดเบียนจิตใจเท่านั้น แต่มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ที่ทรงบำเพ็ญบารมีมายาวนาน แล้วก็สามารถกำจัด กิเลสให้หมดสิ้นไปจากจิตใจได้ จึงเป็นมนุษย์เหนือมนุษย์เป็นเทวดาเหนือเทวดา เป็นพรหมเหนือพรหม คือพระพุทธเจ้า นั้นเกิดขึ้นยากยากในโลก แล้วก็มีพระองค์เดียวหนึ่งเดียว ฉะนั้นการที่เราได้ทำบุญ สร้างบุญถวายในพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ประเสริฐสุดนี่ อานิสงส์นี่ นับไม่ถ้วน นับไม่ได้ อาจจะว่า น้ำในมหาสมุทรเนี่ย เราไม่สามารถที่จะคำนวณได้ ว่า มีปริมาณเท่าไหร่ถ้าเราคำนวณออกมาเป็นลิตรลิตรเนี่ย ไม่มีใครคำนวณได้ <coughs> ว่าน้ำในมหาสมุทรนั้นจะมี จำนวนกี่ล้านล้านลิตรคำนวณไม่ถ้วนนับไม่ได้ การได้ทำบุญเป็นพุทธบูชา หรือว่าการได้ถวายทานในพระพุทธเจ้า ในอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เราไม่สามารถคำนวณอานิสงส์แห่งบุญนั้นได้ ว่าบุญนั้นมีจำนวนมากมาย มหาศาลเพียงไร เพราะนับไม่ได้ คือปริมาณบุญ ที่เราได้สร้างฉัตรทองคำ ได้ถวายเป็น พุทธบูชา อานิสงส์เหล่านี้ จะทำให้เรา เกิดในตระกูลสูงจะเป็นผู้ที่ เจริญมั่งคั่งด้วยลาภยศสรรเสริญ เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นผู้ที่ยำเกรง ของหมู่ชนทั้งหลาย ตามที่พระเถระทั้งหลายท่าน ได้แสดงไว้ ถึงอานิสงส์ ที่ท่าน ได้ถวายฉัตรใน พระพุทธเจ้าในคณะสงฆ์ ฉะนั้นบุญอันนี้เป็นบุญที่ มากมายมหาศาล แล้วก็เป็นการกระทำที่ทำได้ยาก นั้นเราที่จะถวายทาน ถวายสิ่งของหรือว่าถวายทองคำกันเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ คือกว่าจะทำได้เราต้องต่อสู้กับกิเลสในใจเรา ความยึดถือหวงแหน ว่าเรามีทรัพย์ไว้เท่านั้นเท่านี้ เราก็ หวงแหน ไม่อยากจะแบ่งปันให้ใคร เพราะเรายึดถือมัวเมาหวงแหน นั้นการที่เราเอาชนะใจได้ ถึงแม้ว่าเราจะสละทรัพย์มาเล็กน้อย ทองคำมาเล็กน้อย จะไม่ถึง1 กิโลหรือว่าถึงบาทก็ตาม แต่เราสละมาได้เล็กน้อยเนี่ย เราก็สามารถเอาชนะกิเลสได้แล้ว ที่ท่านแสดงว่า บุคคล ที่มีปัญญา ถึงแม้ว่าบุคคลที่จะ เป็นผู้ เอาชนะข้าศึกแม้ตั้งร้อยเนี่ย ในสงคราม บุคคลนั้นก็ยังไม่ได้ชนะอันประเสริฐไม่ได้ชัยชนะอันประเสริฐ แต่บุคคลใดชนะความตระหนี่ในใจได้ บุคคลนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะอย่างประเสริฐสุดแล้ว เพราะบุคคลจะเอาชนะคนตั้งร้อยในสงคราม <coughs> การชนะนั้นกลับแพ้ได้ คือเราเอาชนะกันแล้ววันนี้เอาชนะกันแล้วเนี่ย เหมือนเอาชนะกันด้วยการด่ากันการฆ่ากัน ด้วยการทุบตีกัน การชนะเช่นนั้นมันก่อเวร วันนี้เราเอาชนะเขาแล้วเนี่ย วันอื่นเขาก็มาเอาชนะเราบ้าง ฉะนั้นการชนะเช่นนั้น ชนะแล้วกลับแพ้ได้ แต่ถ้าคนใดชนะใจตนเองได้ บุคคลใดชนะความโกรธความตระหนี่ได้อย่างเด็ดขาด บุคคลนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะอย่างสูงสุดในสงครามของวัฏฏะ คือไม่ว่าจะไปมนุษย์เทวดามารพรหม ไม่สามารถที่จะทำให้คนที่ ไม่มีความโกรธไม่มีราคะไม่มีโทสะ ไม่มีโมหะเป็นผู้แพ้ได้ คือจะเป็นผู้ที่ชนะสูงสุดเท่าชนะใจตนเองได้ เพราะบุคคลถ้าไม่มีความโกรธแล้ว ไม่ต้องไปรบกับใคร ไม่ต้องไปด่ากับใคร ใจก็จะมีแต่ความสงบเยือกเย็น ไม่มีเวรไม่มีภัย เมื่อไม่รบกับใครไม่ด่ากับใคร ความพ่ายแพ้ก็ไม่มี ความชนะก็ไม่มี ฉะนั้นบุคคลที่เอาชนะใจตนเองได้ บุคคลที่เอาชนะกิเลสในใจของตนได้ จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ชนะสูงสุด ในสงครามของวัฏฏะ ไม่ต้องไปเปิด เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นมารเป็นพรหมอีกต่อไป เพราะกิเลสที่จะทำให้เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย ถูกทำลายไปหมดแล้ว ถูกทำลายทิ้งไปหมดแล้ว กิเลส ที่จะทำให้เกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหม ถูกอริยมรรค วิปัสสนาญาณ ทำลายทิ้งไปหมดแล้ว เหลือไว้แต่เพียง ความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เหลือแต่ธรรมชาติใจ ที่มีแต่ความสงบเยือกเย็นเป็นสุขตลอดกาล อันนี้ผลจากการเอาชนะใจตนเอง ฉะนั้นการที่เราจะเอาชนะใจตนเองเช่นได้ เราก็ต้องสร้างบารมี โดยเฉพาะบารมีอย่างสูงส่ง คือการได้ถวาย เป็นพุทธบูชา ได้ถวายทองคำได้ถวายปัจจัยสร้างเป็นมหาเจดีย์ ได้ถวายทองคำ เป็นยอดมหาเจดีย์ อันนี้เป็นมรรคเป็นข้อปฏิบัติอย่างหนึ่ง เป็นการสร้างบารมีอย่างหนึ่ง คือเมื่อบารมียังไม่แก่กล้า เราก็ไม่ไปสู่อบายภูมิ เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ที่ดีมั่งมีด้วยโภคสมบัติสมบูรณ์ด้วย ลาภยศสรรเสริญ จากการที่ เราได้สละสิ่งของเหล่านี้ เป็น พุทธบูชาไว้ นั้นพระอริยเจ้าทุกองค์ จะต้องสร้างบารมีเช่นเดียวกับที่เราได้ทำกัน เมื่อบารมียังไม่เต็มก็ต้องท่องเที่ยว เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารต่อไป แต่ว่าบารมีที่เราทำไว้ ก็จะส่งผลให้เราไปเกิดในที่ที่ดี ไม่ไปสู่ทุคติ ฉะนั้นอานิสงส์ของการ สร้างมหาเจดีย์ สร้างยอดฉัตรทองคำซึ่งเป็นทองคำบริสุทธิ์เป็นพุทธบูชาสูงส่ง ก็จะทำให้เราเข้าถึง ความบริสุทธิ์ของจิตใจ คือ หมดจากกิเลสได้ ในที่สุด ฉะนั้นไม่ว่าเราจะสละทรัพย์สินมามากน้อยเพียงใดก็ตาม ก็ล้วนแต่ต้องเอาชนะใจตนเองด้วยกันทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าเราจะมีน้อย เราทำไม่ได้มากเหมือนคนอื่น เรามีน้อยเราทำน้อยเนี่ย เราก็เอาชนะความดีได้ เรียกว่าเราเอาชนะใจของเราได้ นั้น สิ่งเหล่านี้เราสละมาน้อยแต่อานิสงส์มันมากมาย ที่ว่าเราสละมาแล้วเนี่ย มหาเจดีย์เราเนี่ยอยู่เป็นร้อยๆปี เราได้สละอิฐมาก้อนหนึ่งเงินมา10 บาท20 บาท100 บาทเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะอยู่ในพุทธศาสนา ให้คนสักการะบูชา เป็นร้อยๆพันๆปี นั้นอานิสงส์ก็จะ มากมายมหาศาล เพราะคนได้มากราบไหว้ทุกครั้ง เราก็จะได้บุญทุกครั้งที่คนมากราบไหว้ นะนั้นอานิสงส์การสร้างบุญในพระพุทธศาสนา จึงมีอานิสงส์มากกว่าการทำบุญ ภายนอกศาสนา ที่ว่าถึงแม้เรา จะทำบุญทำทานภายนอกศาสนามากมาย แต่อานิสงส์ก็ไม่เทียบเท่ากับ การได้ที่เราได้สละทรัพย์เล็กน้อย มาเป็นพุทธบูชา ไม่ว่าเราจะซื้ออิฐซื้อปูน หรือว่ามีทองคำสักเล็กน้อย เพื่อเป็นพุทธบูชา อันนี้อานิสงส์ก็มากมายมหาศาล เปรียบเหมือนกับเราหว่านพืชลงไปในแผ่นหิน เป็นร้อยๆไร่ เราหว่านพืชลงไป กับเราหว่านพืชลงในที่นาที่ดี เพียงแค่1 ไร่ อานิสงส์อันไหนจะได้มากกว่ากัน ผล ของพืชอันไหนจะได้มากกว่ากัน เพราะการที่เราหว่านพืชไปในที่ดินที่เป็นกรวดเป็นทราย เป็นแผ่นหิน พืชเหล่านั้นเจริญงอกงามให้ผลกับเราไม่ได้ แคะแกรนตายหมด แต่พืชที่เราหว่านลงในพื้นนาที่ดี ถึงแม้ว่ามีที่เล็กน้อย เราหว่านไปแล้วมันงอกงามเจริญงอกงาม ให้ผลกับเรามากมายมหาศาล เช่นเดียวกัน การทำบุญในพุทธศาสนา การทำบุญเป็นพุทธบูชาเนี่ย มีให้ส่งมากมายมหาศาล เพราะในพระพุทธศาสนาเนี่ยเราสร้างเสนาสนะสร้างวัดวาอารามสร้างศาลาสร้างวิหารลานเจดีย์ สิ่งเหล่านี้เอาไว้เผยแผ่พุทธธรรม สิ่งเหล่านี้เอาไว้ให้พระสงฆ์ ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย เสนาสนะเหล่านี้ เอาไว้ให้พระสงฆ์เจริญสมถะและวิปัสสนา ซึ่ง เป็นสถานที่เผยแผ่พุทธธรรม นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้สังคมโลก เพราะถ้าไม่มีพุทธธรรม คือโลกเราไม่มีศาสนาโลกเราไม่มีนักบวชเผยแผ่ศาสนา พวกเราจะไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้อะไรเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตไม่รู้อะไรเป็นโทษในการดำเนินชีวิตตามความเป็นจริง เมื่อเป็นเช่นนี้เราคิดจะทำอะไร จะพูดอะไรเนี่ย มันก็พูดทำไปตามความต้องการของกิเลส เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ทำให้ชาวโลกเนี่ย เดือดร้อนวุ่นวายเพราะ ผู้มี อำนาจมากก็กดขี่ผู้มีอำนาจน้อยข่มเหงผู้มีอำนาจน้อย โลกมันก็เดือดร้อนวุ่นวาย แต่ถ้าโลกยังมีศาสนามีพระสงฆ์ เผยแผ่พุทธธรรมอยู่นะ เราก็ยังรู้จักบาปบุญคุณโทษมีความละอาย มีความเกรงกลัวต่อบาป ฉะนั้นชาวโลกก็จะละสิ่งที่เป็นโทษ หันมาทำในสิ่งที่เป็นคุณ ก็จะทำให้ชาวโลก อยู่ร่วมกันด้วยความ ร่มเย็นเป็นสุข โดยอาศัยพุทธธรรม คือคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าจะทรงอยู่ได้ ก็ต้องอาศัยพระสงฆ์เป็นผู้เผยแผ่ เป็นผู้ศึกษาพระธรรมวินัย พระสงฆ์จะอยู่ได้ ก็ต้องอาศัยญาติโยม ช่วยกันสร้างเสนาสนะ สร้างถาวรวัตถุไว้ สืบทอดศาสนา ศาสนาก็จะอยู่คู่กับโลก แล้วชาวโลก ก็จะได้เรียนรู้ศึกษาหลักธรรม ตามที่พระสงฆ์ได้แนะนำ ฉะนั้นการทำบุญ ในพุทธศาสนาจึงมีอานิสงส์มากกว่าการทำบุญ ในสถานที่อื่นๆที่ว่าเหมือนการให้บุญให้ทาน ในพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่สิ้นอาสวะกิเลส ให้ทานในพระอริยเจ้าเป็นผู้สิ้นอาสวะกิเลส ก็เหมือนระหว่างหว่านพืชลง ในเนื้อนาที่ดี แต่ถ้าเราทำบุญ ในบุคคลทั่วไป ในผู้ทุศีล ก็เหมือนระหว่านพืชลงบนแผ่นดิน มันไม่เจริญงอกงาม ฉะนั้นผู้มีปัญญาทั้งหลาย จึง พิจารณาที่ใคร่ครวญไว้ก่อน แล้วจึงค่อยทำบุญ กุศลตามที่ ตนเองต้องการ ฉะนั้นวันนี้พวกเราได้เสียสละทรัพย์ มากก็ตาม น้อยก็ตาม มา ช่วยกันสร้างพระธาตุมหาเจดีย์ ช่วยกันสร้างยอดฉัตรพระธาตุมหาเจดีย์ ทรัพย์ที่เราสละมาในวันนี้ มันจะอยู่กับเราหรือมันจะติดตามเราไป ได้ทุกภพทุกชาติทุกคนทุกแห่ง แต่ทรัพย์ที่เรายังไม่ได้เอาออกมาให้ทาน มันตามเราไปไม่ได้ ที่ท่านแสดงว่า บ้านเรือนเมื่อไฟไหม้อยู่ ทรัพย์สินสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราขนหนีไฟออกไปได้ทัน ทรัพย์เหล่านั้นย่อมเป็นประโยชน์ต่อเราได้ แต่ทรัพย์สินสิ่งใดที่อยู่ ในบ้านเราขนออกไปไม่ทัน ถูกไฟไหม้เสียหายหมดใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ต่อไป อันนี้เหมือนกัน ชีวิตของเราถูกไฟ คือความแก่ความเจ็บและความตาย เผาไหม้อยู่ตลอดเวลา นั้นทรัพย์สินสิ่งหนึ่งที่ใดที่นำออกไว้ด้วยการให้ทาน ทรัพย์นั้น จะเป็นประโยชน์ต่อไป กับเราในภายหน้า แต่ทรัพย์ที่เราไม่ได้ออกให้ทานไว้ เราก็ทิ้งไว้บนแผ่นดินนี้ ทิ้งไว้คนข้างหลังยื้อแย่ง ชิงกัน แย่งชิงกันลบราฆ่าฟัน แย่งชิงกัน นั้นทรัพย์ที่เราออกไปได้ ด้วยการให้ทาน อันนี้ก็ว่าอริยทรัพย์ ตามเราไปได้ทุกภพทุกชาติทุกคนทุกแห่ง ที่เราเกิดในวัฏฏะสงสาร อริยทรัพย์คือบุญนี้จะส่งผลให้เราเกิดในสถานที่ ที่ดีเป็นร้อยร้อยชาติ แล้วบางทีเราอานิสงส์ของการสร้างยอดฉัตรสร้างมหาเจดีย์ ก็จะทำให้เราเกิดในสถานที่ดีแล้วในชาติสุดท้าย เราก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เหมือนกับพระอริยเจ้า พระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย ที่เรา ได้ศึกษาตาม พุทธประวัติของท่านตรงประวัติตามประวัติของท่าน ฉะนั้นก็ขอให้พวกเรา จงเป็นผู้ที่ยินดี ในการสร้างบุญ ไม่ว่าเราจะมีมากมีน้อย เราทำด้วยศรัทธาเพราะว่าวัตถุทานนั้นจะมากหรือน้อย ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ศรัทธาคือความเชื่อ มาบางคน ทำบุญมากมายแต่ไม่ได้เชื่อหรือว่าไม่ได้ทำบุญด้วยความศรัทธา ไม่เชื่อเรื่องทานเรื่องผลของทาน บุญนั้นก็ให้ผลน้อย แต่คนที่ทำ ด้วยศรัทธา ด้วยศรัทธาเชื่อบุญเชื่อกุศล บุญนั้นก็จะให้ผลมาก ถึงแม้ว่าทรัพย์จะน้อยก็ตาม ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออานิสงส์ ที่พวกเรา ได้ร่วมกันถวายทองคำ ถวายปัจจัย มาสร้างพระธาตุมหาเจดีย์ แล้วก็สร้าง ยอดฉัตรทองคำ ซึ่งเป็นของมหาเจดีย์เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อให้เจดีย์นี้อยู่คู่กับโลก ตลอดกาลนาน หรือว่าให้พระพุทธศาสนา อยู่คู่กับโลกตลอดกาลนาน นั้นอานิสงส์นี้ก็จะส่งผลให้ท่านทั้งหลายนั้น มีความเจริญรุ่งเรือง